สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำลูกค้าใหม่อีกคนหนึ่งนะครับเป็นคุณแม่นะครับไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะครับสนใจแล้วก็ทักมาทาง TikTok นะครับบอกว่าอยากจะออกกำลังกายนะครับคุณแม่มีไขมันส่วนเกินที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็คือเป็นคนที่ตัวอ้วนแต่ว่าแข็งแรงนะครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำการลดน้ำหนักให้คุณแม่กันเป้าหมายของคุณแม่นะครับต้องการลดน้ำหนักนะครับลดไขมันประมาณ5กิโลนะครับ 3-5 กิโลนะครับไขมันกับกล้ามเนื้อเนี่ยมีขนาดต่างกันแต่น้ำหนักเท่ากันสังเกตไหมเพราะฉะนั้นเราจะอ้วนที่เกิดจากไขมันเป็นสัดส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเราลดไขมันลงเนี่ยมันจะกระชับแน่นอนแต่ถ้าเราลดกล้ามเนื้อไปเนี่ยมันก็จะย้วยเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้องลดให้ถูกนะครับหัวใจจะแข็งแรงขึ้นรูปร่างจะดีขึ้นถ้าเราทำตามนะครับ
หลังจากนะครับผ่านการทดสอบมา1สัปดาห์แล้วนะครับคุณแม่มีความแข็งแรง นะครับบริเวณแกนกลางลำตัวนะครับท้องหลังนะครับบริเวณแขนไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ขาอยู่ระดับปานกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบร่างกายแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินนะครับเดี๋ยวจะลดสัปดาห์ละครึ่งกิโลนะครับ2สัปดาห์1กิโล1เดือนประมาณ2กิโลเพราะว่าคุณแม่ไม่ต้องการรีบๆนะครับต้องการเรื่อยๆค่อยๆลดนะครับให้เวลาเทรนเนอร์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่อายุ58นะครับสูง150น้ำหนัก89นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ร่างกายนะครับดูว่ามีส่วนไหนเด่นส่วนไหนด้อยนะครับถือว่ามีส่วนเกินที่เยอะสามารถเห็นได้ชัดนะครับเห็นมองด้วยตาเปล่ายังเห็นได้เลยเพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับแล้วก็ BMI เนี่ยเยอะเกินมาตรฐานเราต้องกดให้มันลดลงนะครับเพื่อลดนะครับอัตราความเสี่ยงของการเป็นโรคต่างๆโรคอ้วนนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับเราต้องเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วนะครับขนาด58ยังเริ่มใส่ใจเรื่องของสุขภาพเลยสังเกตไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นห่วงก็ลองค่อยๆปรับเปลี่ยนในเรื่องของโภชนาการอาหารดูเครื่องปรุงต่างๆค่อยๆหากิจกรรมทำด้วยกันนะครับชวนกันออกกำลังกายชวนกันเดินนะครับยิ่งเคลื่อนไหวยิ่งใช้แคลอรี่สำหรับโปรแกรมการฝึกนะครับของเคสนี้นะเดี๋ยวผมจะเอามาแจกเลยนะครับผมจะเริ่มจากน้ำหนักตัวเองนะครับหรือเรียกว่า body weight ก่อนถ้าเขาเล่นน้ำหนักตัวเองแล้วบาดเจ็บเราไม่ควรเพิ่มน้ำหนักมากยิ่งขึ้น นะครับสิ่งแรกนะใช้น้ำหนักตัวเป็นน้ำหนักในการออกกำลังกายสิ่งที่2นะครับท่าต่างๆหรือว่ามุมการเคลื่อนไหวนะครับ movement ต่างๆเนี่ยต้องไม่มีแรงกระแทกหรือเขาเรียกว่า low impact นะครับแรงกระแทกต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสูงอายุคนที่มีน้ำหนักตัวเกิน100กิโลเนี่ยก็สามารถเล่นได้ นะครับแนะนำนะอย่างที่2นะ low impact นะครับแรงกระแทกต่ำแต่ถ้าใครที่100กิโลขึ้นเนี่ยแนะนำเล่นเป็น cardio ก่อนหรือว่าคุมอาหารไปก่อนเช่นว่ายน้ำแล้วก็คุมอาหารกดน้ำหนักให้ลงต่ำกว่า100ก่อนแล้วถึงค่อยกลับมา train นะครับจะดีกว่าถ้าเราน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยโอกาสบาดเจ็บสูงข้อต่อต่างๆเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีข้อดีของการคุมอาหารนะครับเราจะเลือกรับประทานอาหารเป็นนะครับสารอาหารครบถ้วนข้อดีของการออกกำลังกายเราจะเริ่มแข็งแรงขึ้นทีละนิดฟิตขึ้นนะครับเวลาเดินไปเที่ยวเดินไปต่างประเทศนะครับจะเดินได้นานขึ้นไม่เหนื่อยง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแต่ข้อดีลองหันกลับมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพมากยิ่งขึ้นครับแล้ว ทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะครับผม Coach March นะครับยังไงก็ฝากเคสนี้ไว้ด้วยนะครับคุณแม่น่ารักมากๆเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะครับทุกคน